ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าจะอ่านให้ฟังค่ะ <coughs> มาตาเขาพูดว่า เวลาเรามีความทุกข์ เราก็จะร้องหาความสุข แล้วก็จะพบว่าความสุขก็จะจากเราไปเช่นกัน เราอยากมีแรงบันดาลใจที่พาเราพุ่งไปข้างหน้า แต่บางวันเราก็ตื่นขึ้นมาพบว่า เราทำมันหล่นหายไปกลางทาง เราจะอยากได้กำลังใจ แล้วเราก็จะพบว่าคนส่วนมาก ก็ต้องการกำลังใจมากๆเช่นกัน จิตใจของเราป่วย และเราไม่รู้จะรักษามันได้ยังไง สุดท้ายครอบครัวน่าจะเป็นคำตอบ แต่ครอบครัวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นครอบครัวที่ให้กำเนิดเท่านั้น เราสามารถหาครอบครัวที่เราเลือกเองได้ และเราก็ต่างมีพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กันและกันได้เช่นกัน อย่าลืมกลับไปหาพลังความใจดีของเรา และเอามันออกมาใช้บ่อยๆ คนทุกคนต้องการการโอบกอดอย่างอบ